ดีนะครับนี่มาชมเหยื่อ ส่ายNaYoฮะ ขนาด สามจุดห้า เซน มากับ สาย พี สามโคโนพัท กับคันฮันเตอร์นิมิซิสฮะเวทสิบยี่สิบฮะ โอเคเดี๋ยวมาชมว่าจะมีผลงานหรือไม่ฮะกับเหยื่อส่ายNaYoขนาด สามจุดห้า เซน เล่นเคาะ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  มีตัวเป็นโดน โอเคครับ ได้ตัวจนได้ครับ Putih sungguh eh. Putih putih. ได้ตัวจนได้ครับ ได้ตัวจนได้กับ เหยื่อNaYo NaYoเหยื่อสาย เล่นไปก่อน เหรอ ฮะ เหยื่อสาย เหยื่อสายNaYoกับคันฮันเตอร์นิมิซิส สาย พี อี สามโคนพัท เหยื่อNaYoเหยื่อNaYoเหยื่อสายขนาด สามจุดห้า เซน Ada lagi eh?
โอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันฮะ กับเหยื่อส่ายขนาด สามจุดห้า เซนฮะของNaYo.Narathiwatฮะ โอเคครับ